สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่อง Asterix Bleachsoul อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ นี่ครับ เห็นถุงเซเว่นนี้ไหม เพิ่งไปจัดมาเลย <laughs> แคมปัสขนาด สิบ บาทครับ แคมปัสขนาด สิบ บาทนี่หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับ น่าจะเฉพาะเซเว่นขนาด สิบ บาท ก็ผมได้มาทั้งหมด เมื่อกี้เลย ยี่สิบสาม ห่อ ห่อหนึ่งก็ สิบ บาทก็มีการ์ดสองใบนะครับ ที่แตกต่างจากการ์ด ห้า บาทก็คือการ์ด ห้า บาท เอ้ย ซอง ห้า บาทมีใบเดียว แล้วก็ซอง สิบ บาทติดสกอตเทปใสมาแบบเคลือบ เคลือบตัวซองการ์ดทั้ง ทั้งซองเลย ก็ดูแน่นหนาดี แต่ก็ <laughs> จะแกะยากขึ้น <laughs> มาเริ่มเปิดซองแรกนี้เลยดีกว่า ซองแรก ซองแรกมีสองใบ เปิด ถ้าจะเปิดยากครับ เดี๋ยวนะ เอาไงดีไม่ให้การ์ดมันพัง หลุดมาอย่างนี้ก็ดี มาดูซิว่า สิบ บาทเราจะได้ใบดีไหม ใบแรกออกมาแล้วครับ ซาเน อ่า ซาเนมิ อ่ะ ใบติดกันครับ ปึ๊บ จี ยู อ่า ซองที่สอง ซองที่สอง อึ๊บ เห็นแล้ว ทันจิโร่แน่นอน ทันจิโร่เบอร์ที่สี่สิบเก้าเหนียวหน่อย แกะยากหน่อยนะครับ ต้องแกะระวังหน่อย ไม่งั้นการ์ดอาจจะยับได้ อ่า ทันจิโร่อีกแล้ว เบอร์สิบห้า ซองที่สาม สาม ซองที่สาม อ่า เคียวจูโร่ แบบนี้ผมไม่มีแน่นอน ยังไม่เคยมีนะ อุ้ย เดี๋ยว ซองนี้มาสามใบครับ แถมฟรีอีกหนึ่ง <laughs> จะถอดจะถอด แหม กิยู ครับ มาดูใบแถม อึ๊บ ทันจิโร่ ซองที่สี่ครับ เนซึโกะจัง อ่ะ ไว้นี่ก่อน ขยับไปก่อน อ่า เนซึโกะจัง ทันจิโร่พระเอกของเรา ออกไปแน่นอน ซองที่ห้า ซองที่ห้าจะออกมาเป็น ผู้หญิง ฮานาโอะ มิสึริ ซองที่หกครับ ปาดทีเดียวออกสอง เนซึโกะ เจ้านี้อีกแล้วผมไม่อ่านชื่อเจ้านี้ <laughs> ไปไกลเลย <laughs> ซองที่เจ็ดครับ มาสวยงามซองนี้ ปึ๊บ เนซึโกะ ใบอุ๊ยเดี๋ยว ซองนี้ นี่ครับ อีกอีกใบอีกใบกลายเป็นซองนี้ได้สาม <laughs> ฟุกอีกแล้ว ได้ฟรีก็ยังดีครับ ทันจิโร่ใบนี้ผมก็เพิ่งได้ไปนี่เอง <laughs> ไม่เป็นไร โอ้ยหามุมแกะยาก เคียวชิโร่ ก็ซองที่แปด ใช่ไหมซองที่แปดใช่แล้ว หลุดไปเลยโอเค มิซึริ เคียวยะ ไม่ใช่เคนยะไม่อ่านผิด ซองที่เก้าครับ ซองที่เก้าจะออกเป็นอะไรเอ่ย <coughs> คานาโอะ อืมเกียวเม ตัวละครก็จะวนๆออกซ้ำๆกันแค่นี้แหละครับก็ตัวละครก็มีไม่กี่ตัวนี่แหละ มาที่ซองที่สิบ ชิโนบุ เนซึโกะ ซองที่สิบเอ็ดครับ แล้วก็เนซึโกะ โมจิอิโร่ ซองที่สิบสองครับ โมจิอิโร่ อ่าฮันเทนงูอ่าอสูร ซองที่สิบสาม เลยครึ่งทางมาแล้ว เคนยะ เก็บยากจริงๆอ่ามิสซิริซองที่สิบสามเป็นมิสซิริซองที่สิบสี่ คานาโอะ มิสึริ ซองที่สิบห้าครับ เคียวจูโร่ เหนียวมือไปหมด เจ้างูโอบาไน ซองที่เท่าไหร่นะสิบหกหรือสิบเจ็ดจำไม่ได้ละไม่พูดซองแล้วลืม โอ้ยเหนียวมือ แกะนานเหนียวมือ ไอ้ คานาโอะ มุซัน มุซัน ซองต่อไป ช่างตีดาบเจ้านี้อีกแล้ว ช่างหัวมัน <laughs> นี่ก็อสูร หนึ่งในสี่ ของอสูรอันดับที่อะไรนะห้างขึ้นเนี่ยจำไม่ได้ละ <laughs> ละไปก่อน ซองต่อไป โอ้ยแน่น <laughs> คานาโอะ มาเยอะเหมือนกัน เกียวเมะ โอ้ยไม่ได้ใบพิเศษแน่เลยครับ อันนี้ซองที่สิบเก้า แกะไงเนี่ย เออเทงเงิน เจ้านี่อีกละ <laughs> ช่างตีดาบ ซองที่ยี่สิบครับ สามสิบใบนี้เยี่ยมเลยผมยังไม่มี ค่อยๆมีขึ้น เออใบนี้ไปใบนี้ใบนี้ สามสิบสี่ใบนี้ก็อสูรผมก็ยังไม่มี สวยดิสวยดิ ยี่สิบเอ็ด โอ้ยโหมาซ้ำอย่างรวดเร็ว สกอตเทปติดการ์ดเคนยะ ซองดองสุดท้ายครับซองยี่สิบสอง ผมทำขาดเลย ติดมือติดมือ เมซิโกจัง ตึงๆโอ้โหนี่ซ้ำเยอะมากใบนี้ใบสาม ใบสี่ และก็ซองสุดท้ายครับของแคนฟัส ก็คงจะล็อกนี้ก็คงไม่ได้ลุ้นล็อก สิบศูนย์เก้ายี่สิบสี่ดี ไม่ออกทองนะครับจำไว้ อย่าเพิ่งไปรีบซื้อ ชิโนบุ และท้ายสุด ใบที่หกสิบเคนยะ หมดครับยี่สิบสามซอง ก็ ถ้าไม่นับที่ว่าการ์ดที่ผมยังไม่มีนะเราได้ ตัดออกไปเลยคือ เจ๊งมากๆถ้าหวังใบพิเศษใบทอง <laughs> เจ๊งครับ การ์ด super rare ออกยากจริงๆแคมปัสก็ จบไปแล้วครับใครที่ถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ